หลานอี นี่ค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องหลานอีค่ะ วันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ชื่อว่าน้องบลูค่ะ เชิญคนต่อไปได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ หนูชื่อว่าน้องมาตาค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมีคนรับเชิญพิเศษนะคะ ชื่อว่าน้องบลูค่ะ
เอาค่ะ น้องหลานบลูแนะนำตัวหน่อย
ชื่อน้องบลูครับ ผมชื่อน้องบลูครับ
น้องบลูเป็นแขกรับเชิญ
ของร้าน
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
ไม่รู้
เล่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะ